สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ กับแยกค่ะ เจ้าหน้าที่บริหารงานขาย ประจำโครงการ Astera Pride พระราม2นั่นเองค่ะ หลายๆท่านนะคะอาจจะเคยได้ชมคลิปวิดีโอของเราไปบ้างแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแนะนำทำเลที่ตั้งของโครงการนะคะ หรือว่าแบบบ้านต่างๆทั้ง 5 แบบนะคะ ท่านไหนที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวสุดหรูสไตล์โมเดิร์นแบบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาเยี่ยมชมโครงการของเราได้ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นเลยละค่ะ แล้ววันนี้ค่ะ โครงการ Astera Pride พระราม 2 วันนี้จะพาคุณผู้ชมนะคะ มาทำความรู้จักกันสักเล็กน้อยว่าจริงๆแล้วเนี่ยโครงการ Astera Pride บ้านเดี่ยวที่อยู่ติดกับถนนพระราม 2 แบบนี้นะคะ บริหารงานโดยบริษัท V.M.P.C ค่ะ ซึ่งบริษัท V.M.P.C นะคะ ก็เริ่มจากการทำธุรกิจอสังหาเพื่อการให้เช่ามาตั้งแต่ปี 2546 จนถึงปัจจุบันนะคะ เป็น 2563 แล้วนะคะ ก็อยู่มาประมาณ 17 ปีแล้วนะคะ ก็มีอีกหลากหลายโครงการนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะเรามาในตัวแทนของโครงการ Astera Pride พระราม 2 นั่นเอง บ้านเดี่ยวสุดหรูที่อยู่ติดถนนพระราม 2 แบบนี้นะคะ แถมยังอยู่ภายใต้หลักปรัชญาของ V.M.P.C ที่ว่านะคะ First Choice of All ค่ะ ที่ถ่ายทอดออกมานะคะ ในรูปแบบของการคัดสรรตั้งแต่ทำเลที่ตั้งของโครงการนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของวัสดุอุปกรณ์ที่คัดสรรมาใช้ในโครงการแบบพรีเมียมจริงๆนะคะ วันนี้ตลอดไปจนถึงการบริการนะคะ ระดับของการบริการก็อยู่ในมาตรฐานนะคะของความพึงพอใจของคุณลูกค้าหรือว่าผู้อยู่อาศัยนั่นเองค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่อยากจะชมบ้านตัวอย่างของเราทั้ง 5 แบบนะคะ ก็เรียนเชิญได้ที่โครงการค่ะ ย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าโครงการของเราเปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นค่ะ หรือว่าสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 086-412-0099 ค่ะ 086-412-0099 นะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันก่อนได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ